สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะทุกคน วันนี้ทุกคน เอ๊ะทำไมเราจะต้องมาอัปเดต เอออะไรเนี่ยที่บ้านเราใช่ไหมเพราะว่าเราก็เปิดคลิปอยู่บ่อยๆแล้ว หรือว่าเราถ่ายทำที่บ้านเราอยู่บ่อยๆแล้ว น้องพันวาสวัสดีค่ะสวัสดีกล้องกันเร็วสวัสดีค่ะ ยืนสวยๆสิลูก ไม่ต้องยืนนิ่งๆ สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกเราทุกคนก็เตรียมตัว
กันด้วยเข้าไปแทรก
อ่ะกัดมาเร็ว ทุกคนเตรียมตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่เน่งกำลังเตรียมตัวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บหนึ่งทุกคนดูวันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็คือจะให้ดูหมอกที่บ้านหนามาก นี่อากาศคือฝนตกแหละเมื่อวานนะคะ คราวนี้อากาศหมอกหนามากเดี๋ยวให้ดูป่ามัน นี่ ตอนแรกเป็นป่าข้าวใช่ไหมตอนนี้ก็ทำเป็นป่ามันแล้วนะคะ บรรยากาศแบบดีมากนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ด้านหน้าบ้านหน้าบ้าน นินจา นินจา เมื่อกี้นินจาโดนรถชน เจ็บเปล่านินจา มานี่นั่งเฉยๆ ไหนดูซิขาตรงไหนโดนชน แล้วหลบหลบหลบรถพี่เน่งออก
เมื่อกี้มันลุมล้อมหนู
เมื่อกี้เขาชอบไปไล่ไล่มอเตอร์ไซค์นะ แล้วน่าจะโดนเหยียบแหละ แล้วระวังนะนินจาไม่ออกข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราไปโรงเรียนกันเนาะพันวาเนาะอืม วันนี้เดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันอีกหนึ่งวัน แล้วก่อนพรุ่งนี้พรุ่งนี้โรงเรียนจะหยุด ไม่ออกข้างนอกค่ะลูก มานี่เร็ว ทุกคนดูหมอกข้างหน้าบ้านหนามากนะคะ เดี๋ยวรอรอคุณเน่ง รอพี่เน่ง อุ่นเครื่อง โอ้ยแม่ดูแม่ดูแม่ดูสตังค์สตังค์สตังค์เดี๋ยวก่อน เน่งสตังค์อยู่บนรถ
เห็นแล้วมันกระโดดขึ้นไปแล้วมันจะมองหน้าแล้วก็เสียง
อ่ะเหรอ สตังค์ก็ไม่ยอมลงจากรถนะคะ อ๋อเน่งเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
ต้องให้แม่มาอุ้มออกนะทุกคน
ปุ๊บมันกระโดดขึ้นปั๊บเลย
อ้าวเหรอ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เหน่งเอารถออกก่อนนะคะ โอ้ควัน อย่าไปไล่เขา นิสัยไอ้พวกนี้ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนแล้วเห็นอากาศแบบหมอกหนามากก็เลยอัดมาฝากทุกๆคนว่า ตอนนี้สระแก้วอากาศประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันเนาะพันวาเนาะพอก่อนดีกว่าให้ดูโหถ้ามีลูกเห็บติดติดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชอบแกล้งเอาพันวาขึ้นรถเลยลูกเดี๋ยว เมื่อกี้โดนอันเนี้ยโดนรถเหยียบ อ้าวพระมาพอดีทุกคน แม่พระมาแล้ว พระกำลังมานะแม่ก็จะได้ตักบาตร ระวังรถเนี่ยนายแอดมานะทุกคนนายแอดมาเข้าบ้านนู้น พระมาแล้ว อ่ะขึ้นเร็วพันวาขึ้นรถลูก พันวาขึ้นรถนะคะนี่แม่กำลังจะตักบาตรนะทุกคน ได้ภาพบรรยากาศตอนแม่ตักบาตรตอนเช้าด้วย ไม่ได้เก็บภาพแม่นานแล้วนะหลวงตามาเป็น นี่อะไรนะลาเต้มานี่ลูกไม่กวนหลวงตา อุ้ยวันนี้บรรยากาศดีมากนะทุกคนภาพสวยมาก ได้ภาพแม่ตักบาตรด้วยนะคะ
วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
โอ้ได้เก็บภาพแม่สวยๆตอนตักบาตรด้วย เป็นเป็นอัดคลิปค่ะ อัดคลิป อัดคลิป อัดคลิปอยู่ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ